หลวงตา มีคนถามปอว่า โกรธมีข้อดีไหม อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มีข้อดีข้อเสียยังไง ขบวนการเป็นยังไงคะ เราถกเถียงกันในเรื่องธรรม เขาว่าของเขาถูก ซึ่งเราก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันผิด เราจะแก้เขายังไงคะ ให้เขาเห็นว่ายังไม่ถูก พระอาจารย์กล่าว แกแก้ที่ตัวเองก่อน หากต้องการให้ถูก แกยอมรับว่าแกผิดก่อน ให้เขาถูกไป ถ้าแกยังยืนยันว่าของแกถูก แกรู้ได้ไงว่าแกถูก เมื่อต่างคนต่างถูก มันก็ย่อมจะถกเถียง เป็นที่มาแห่งอารมณ์โกรธ ทุกอย่างมีดีมีเสีย ถ้าใจฟิตมาทางเสีย มันก็เสีย ถ้าใจฟิตมาทางไม่เสีย ก็ไม่มีอะไรจะเสีย แม้จะเป็นโกรธตัวโตแค่ไหนก็ตาม มันอยู่ที่ทิฏฐิ โกรธเป็นอาการเรียกสมมุติอย่างหนึ่งที่แสดงอาการไม่พอใจ แต่เราไม่รู้จักมัน เขาชี้ให้เห็นให้รู้จัก ไม่ใช่ให้ไปยึดไปเป็นผู้โกรธเพราะความไม่ได้ดั่งใจ ขบวนการแห่งธรรมที่รู้ที่เรียนที่ยึด มันขาดการเวลา จึงถกเถียงทำกัน รู้ธรรมแค่ไหนก็จำมา มันเป็นของแห้ง รู้แบบแห้งๆ ไร้การเข้าไปเป็นเหตุปัจจัย เอาลายแทงธรรม แบบแผน ภาษาสมมุติเป็นเครื่องยึด และยึดไม่ยอมปล่อย หากผิดไปจากที่จำ ก็จะเกิดการโต้แย้ง มันเถียงกันด้วยวาทะแห่งคนตาบอด ตาบอดคลำช้าง ต่างก็ถกเถียงกันเรื่องช้าง ตาบอดคนหนึ่งอยากรู้เรื่องช้าง ก็จ้างให้คนตาดีๆพาไปหาช้าง อยากรู้ว่าช้างนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นไง ไปถึงก็เจอช้างนอน เอามือไปจับจับลูบลูบดู ที่สุดก็รู้ว่ามันเหมือนกับผนังห้องนี่เอง ก็กลับมาโม้ว่าตัวเองรู้จักช้าง ตาบอดอีกคนก็อยากรู้จักช้างมั่ง จ้างคนตาดีไปหาช้างอีก ช้างมันยืน ไปจับโดนขา จึงรู้จักช้างตรงตามความเป็นจริงว่า ช้างตัวเหมือนเสา ตาบอดอื่นๆรู้เข้า ก็อยากรู้มั่ง จึงจ้างคนตาดีไปหาช้าง ต่างคนต่างจับ ต่างคนต่างรู้ เมื่อมาเจอกัน ต่างคนก็ต่างอวดและถกเถียงในภูมิที่ตัวเองรู้มา เพราะไม่มีใครยอมใคร ต่างคนก็ต่างมั่นใจ คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้รู้จริง เป็นผู้ที่ศึกษารู้เห็นประจักษ์ใจด้วยตัวเอง คนตาดีผ่านมา ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร คนตาบอดก็จะอวดพรรณนาว่าช้างที่ศึกษามาของตัวเองนั้นถูก คนตาดีบอกว่า ช้างไม่ใช่ไม่ได้เป็นแค่นั้นหรืออย่างนั้น ช้างจริงๆมันเป็นอย่างนี้ คนตาบอดจะแย้งทันที ช้างมันต้องอย่างนี้ อย่างนั้นไม่ใช่ คนตาดีกับคนตาบอดก็เถียงกันอีก เพราะคนตาดีก็รู้ว่าช้างเป็นอย่างนี้ คนตาบอด เขาก็รู้อย่างบอดบอดว่าช้างเป็นอย่างนู้น คนตาดีก็เห็นจริง แต่คนตาบอดก็เห็นจริงอย่างบอดบอดเหมือนกัน เถียงกันสิ เถียงให้ตายมันก็โง่ทั้งคู่ คนตาดีโง่เพราะพยายามยืนยันให้คนตาบอดเห็นว่าไม่ใช่อย่างที่คลำ คนตาบอดก็ยืนยันว่าไม่ใช่อย่างที่เห็น สองฝ่ายนี้ใครโง่กว่ากันอยากถาม เขาไม่รู้ว่าอาการเช่นนี้ เถียงไปก็ไร้ประโยชน์ มันไม่ฟัง มันเอาสิ่งที่ตัวเองรู้ไปยันกัน ถึงตาดีแค่ไหน มันก็โง่ ไม่ต้องไปกล่าวโทษถึงคนตาบอด คนตาดีก็โง่เหมือนกัน เพราะยังยึดมั่นด้วยกันทั้งคู่ คนตาบอด ในสายตาของคนตาดีมันโง่อยู่แล้ว แต่คนตาดีที่พยายามชี้ให้คนตาบอดเห็นนี่สิ มันน่าโง่กว่า คนตาบอดโง่ด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิ ไม่ยอมถอดถอน ไม่ยอมรับกับสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองยึดตัวเองรู้ ส่วนคนตาดีโง่ด้วยอำนาจแห่งมานะ ต้องการให้คนตาบอดรู้ว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นจริงๆ ชี้ไปสอนไป ถ้าเจอตาบอดดื้อตาใสไม่ยอมรับอะไร แม้ความจริงแค่ไหนปล่อยมันไป อย่าได้ไปชี้ มันไม่ฟัง พูดไม่รู้เรื่อง นอกจากตาบอดแล้ว ใจมันยังบอดด้วย ปล่อยให้มันภูมิใจกับช้างใหญ่ๆที่มันคลำ ยอมโง่กับมันไปเลย เรื่องจะได้จบ ไม่งั้นจบไม่ลง แต่ถ้าคนตาบอดแต่ใจไม่บอดเป็นผู้ยอมรับฟัง แม้ตัวเองจะรู้ดีมาแค่ไหน แต่มีใจที่จะรับฟังความจริงที่รู้ยิ่งขึ้นแบบใหม่ๆ หากเขายอมฟังเรา ก็ควรสอนควรชี้เท่าที่เขาอยากมี ให้เขาได้รู้จริง คนตาดีต้องค่อยๆชี้คนตาบอดให้เห็นจริง ให้ความจริงปรากฏแก่ใจ ไม่ใช่ให้คนตาบอดจูงคนตาบอดลงเหวหมดไม่เหลือรอด ฉะนั้น คนตาบอด หากยอมรับว่ายังตาบอด ท่านไม่ใช่คนบอด คนตาไม่บอด ไม่ยอมรับว่ายังบอด มันก็คือคนตาบอดเหมือนเหมือนกัน เมื่อไหร่เกิดอาการไม่ยอมรับ นั่นแหละคือโกรธมาเยือนแล้ว เริ่มเป็นคนตาบอด ไม่อยากเป็นคนตาบอด ทั้งทั้งที่ตาจริงๆก็ไม่ได้บอด ก็จงหัดยอมรับ ให้ยอมรับว่า แม้ตาดีๆอย่างเรา บางครั้งมันก็บอดมันก็มืดในสิ่งที่เห็นเห็นอยู่เหมือนกัน คนอ่านหนังสือออก แต่ไม่ยอมเปิดหนังสืออ่าน ก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอด คนตาบอดยังพอคลำทางออกจากหนทางได้ แต่คนใจบอด แม้ตาไม่บอด มันก็มืดมิดสนิทสิ้นหนทางไปได้เช่นกัน คนตาไม่บอด ใจก็ไม่บอดด้วย หนทางย่อมสว่างแจ้งเข้าไปถึงใจ เดินไปสุดทางเมื่อไหร่ ใจนั้นย่อมเข้าสู่นิพพาน เราเริ่มยอมรับกันหรือยัง ว่าเรายังบอดอยู่ อย่าเพิ่งไปจูงใคร ให้ใจใครเขาเห็นทางอย่างที่เราเห็นเลย แล้วเราจะเสียใจ ที่จูงคนตาใสแต่ใจเขายังบอด พระธรรมเทศนาโดย พระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง